นิยายวายเรื่อง หมอครับ ผมเป็นโรค DID ตอนที่ สิบห้า เวลาพักเที่ยงของหมออินทัชยังคงดำเนินต่อไป บนโต๊ะอาหารมีคชานั่งทานข้าวเป็นเพื่อนของมื้อวันนี้ สายตาของอินทัชยังเผลอจดจ้องมุ่งตรงไปบนใบหน้าของคนฝ่ายตรงข้าม เขาทำแบบนั้นไปโดยไร้เหตุผลและไม่รู้ตัวว่ากำลังจ้องจนโดนจับได้แล้ว มีอะไรติดหน้าผมหรือเปล่าครับ คชายกแก้วน้ำขึ้นมาดื่ม ก่อนเอ่ยถามอินทัช ได้ยินคชาทัก อินทัชทำได้แค่หลุบตาต่ำลง เขากระแอมเล็กน้อย โทษที คิดอะไรเพลินไปหน่อยนะ มือหนาลูบริมฝีปากอย่างเก้อเขิน คชาเอียงคอทำหน้าสงสัย หมอกำลังคิดว่าผมเป็นครินอยู่หรือเปล่าเนี่ย อินทัชเลิกคิ้ว เขารีบส่ายหน้าทันที เปล่านี่ ช่วงนี้หมองานเยอะน่ะ เลยเบลอๆ คชากลอกตามองคุณหมอ เขาพยักหน้าช้าๆ เชื่ออีกฝ่ายตามมารยาทเท่านั้น ก่อนมาผมมีเรื่องอยากเล่าให้หมอฟังหน่อย คชาเอ่ยขึ้น เรื่องที่เขาอยากพูดวันนี้เป็นเรื่องของคริน น่าจะสามารถหาคำตอบของโรคหลายอัตลักษณ์ของเขาได้ไม่มากก็น้อย คชาตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาแสดงความคิดเห็นไปว่า ความสัมพันธ์ระหว่างครินและน้องชายบุญธรรมคนนั้นน่าจะไม่ธรรมดา เพราะคำพูดของกีในวันนี้ทำให้คชารู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ผมคิดว่าสาเหตุอีกอย่างคงมาจากน้องชายตัวดีคนนี้แน่นอน อินทัชได้ฟังแบบนั้น เขาก็ยังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดว่าเป็นมาอย่างไร ทว่าเขาก็เต็มใจช่วยคนไข้ของเขาอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เขายังไม่แน่ใจว่าจะรับมือกับครินยังไงดี ความใกล้ชิดระหว่างหมอกับคนไข้ แม้จะไม่ใช่เรื่องแปลก หากอีกฝ่ายเกิดความรู้สึกที่พิเศษขึ้นมา นั่นคงกลายเป็นความอึดอัดยากเกินจะควบคุม ร้านอาหารตอนเย็นหลังเลิกงาน อินทัชก็ได้มาพบกับหมอเสือเพื่อนสนิททันที ระหว่างมื้อเย็นอาหารยังไม่ทันขึ้นเสิร์ฟ สารวัตรหมอกก็ได้ปรากฏตัวเข้ามานั่งร่วมโต๊ะ ทำให้หมอเสือรีบเอาศอกกระทุ้งข้างเอวของอินทัชก่อนจะพูดขมุบขมิบว่า แกเรียกไอ้สารวัตรนี่มาใช่ไหม อินทัชเอี้ยวตัวหลบศอกที่กระทุ้งเข้ามาอีกรอบ เรื่องนี้ขาดสารวัตรเข้าไปได้ยังไง สารวัตรหมอกอาสาสืบเรื่องนี้ให้เอง ยังไงก็ต้องเชิญเข้ามาสิ อินทัชตอบเพื่อนรักก่อนจะยกยิ้มกว้างต้อนรับหมอกในทันที เชิญเลยครับ หมอกปลายตามองหมอเสือที่นั่งถอนหายใจอยู่ด้านข้าง ไงคุณหมอ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ มือที่ยื่นทักทายไร้การตอบรับจากหมอเสือ เมื่อวานก็เจอกันไปแล้วนี่คุณตำรวจ หมอกยกยิ้มมุมปาก สำหรับผมแค่ไม่เจอคุณหมอหนึ่งชั่วโมงก็ถือว่านานแล้วครับ ทุกอย่างดูเงียบสงัดลง บทสนทนาของคุณสารวัตรทำเอาบนโต๊ะอาหารมื้อนี้เงียบเป็นป่าช้าไปได้ในพริบตา ช่างมีความสามารถเสียจริง เออ ผมว่าเราสั่งอะไรเพิ่มกันสักสองสามอย่างดีไหมครับ อินทัชรีบโพล่งถามขึ้นมาแก้สถานการณ์ได้ก่อน หมอกได้แค่อมยิ้มร่าขึ้นมาดื้อๆ เป็นธรรมดาของคุณสารวัตรหมอกที่ชอบแกล้งคุณหมอเสือจนกลายเป็นเรื่องปกติมาก หลังจากทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อย บทสนทนาบนโต๊ะอาหารก็เปลี่ยนเป็นเรื่องสำคัญ สารวัตรหมอกได้เล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หมอกเล่าว่ามีแต่สมาชิก วี ไอ พี เท่านั้นที่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนี้ได้ ทำให้อินทัชสงสัย ยิ่งไปกว่านั้น ผู้หญิงที่พูดถึงเคยเป็นอดีตของแฟนสาวหมอศิวา หมอเสือเล่าต่อจากสารวัตรว่า ฉันดูจากรูปแล้ว มั่นใจแน่นอนว่าผู้หญิงในรูปเคยเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลของฉันเมื่อปีก่อน ตอนนั้นหมอเจ้าของไข้ก็คือหมอศิวานี่แหละ แน่นอนว่าหมอเสือได้ขอให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายเวชระเบียนตรวจสอบชื่อคนไข้คนนี้ แต่กลับไม่มีอยู่ในประวัติการรักษาแต่อย่างใด เป็นแบบนี้ยิ่งน่าสงสัย เรื่องราวตอนนี้ยิ่งน่ากังวล เพราะอีกไม่กี่วันทางโรงพยาบาลของคุณหมออินทัชจะถึงวันประเมินรอบปีแล้ว หากหมอศิวาคิดทำเรื่องไม่ดีขึ้นมากับเคสของครินจะทำยังไง ทั้งสามคนเดินออกมาจากร้านอาหาร อินทัชพูดว่า ฝากส่งหมอเสือด้วยนะครับสารวัตร เสือมองหน้าเพื่อนทันที ก่อนรีบพูดว่า ไหนแกบอกจะไปส่งไงวะไอ้หมอ อินทัชรีบยกมือถือคู่ใจขึ้นมา ธุระด่วนว่ะ คนไข้โทรมาตามแล้ว แน่นอนว่าวันนี้หมอเสือไม่ได้เอารถมา เพราะเป็นอินทัชที่ไปรับเพื่อนถึงที่ ได้สิ จะส่งให้ถึงบ้านอย่างปลอดภัย สารวัตรหมอกเอ่ยออกมาหน้าตายิ้มแย้ม อินทัชกับหมอกมองหน้ากันอย่างรู้ใจ อินทัชรีบเดินเฟดตัวออกจากทั้งคู่กลับบ้านในทันที คุณสารวัตรยืนมองคุณหมอเสือที่ยืนทำหน้ากลุ้มใจอย่างเห็นได้ชัด เป็นอะไรคุณ กลัวผมไม่พากลับบ้านหรือไง หมอเสือถอนใจ ผมเรียกแท็กซี่เอง ไม่รบกวนสารวัตรหรอกครับ ว่าก่อนจะเดินออกจากหน้าร้าน ทว่ากลับถูกสารวัตรดึงแขนเสื้อเอาไว้ทัน หมอกเอ่ยขึ้นว่า ให้ผมไปส่งดีกว่า ช่วงนี้รถติด ค่าแท็กซี่ก็แพงด้วย ผมไปส่งไม่คิดเงินเลยสักบาท แม้นว่าในใจของหมอเสือจะปฏิเสธไปแล้วมากกว่าครึ่ง ทว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาไปไหนมาไหนด้วยกันสองคน อีกอย่างสนิทสนมกันไว้ เพราะงานคงดูไม่เลว หมอเลิกคิ้วเมื่อเห็นสารวัตรได้ผายมือไปยังรถยนต์ของตัวเอง หมอกเอ่ยขึ้นว่า เหนื่อยหรอครับคุณหมอ คุณสารวัตรเอ่ยถามหมอเสือ ขณะที่ขับรถออกจากร้านอาหารมาได้สักระยะ หมอเสือไม่เอ่ยอะไร เขาเม้มปากไปหนึ่งที ก่อนจะผินหน้าไปหาสารวัตรที่กำลังบังคับพวงมาลัยรถอยู่ เป็นหมอไม่เหนื่อยสิแปลก คุณน่ะเป็นตำรวจไม่เหนื่อยหรือไง เหนื่อยสิ แต่เจอคุณหมอก็หายเหนื่อยแล้วครับ หากว่าได้เจอหน้าหมอเสือทุกวันก็คงจะดี ได้ยินประโยคหยอดคำหวานแบบเลี่ยนๆของสารวัตรหมอกเข้าไปแบบนี้ ก็ทำเอาหมอเสือต้องสำลักออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว สารวัตร หลายรอบแล้วนะคุณ เสือค้อนอยู่บนรถอย่างหัวร้อนใส่อีกฝ่าย แม้จะเป็นแบบนั้นก็ไม่ได้ทำให้หมอกหุบยิ้มลงไปได้เลยสักนิด เข้าสู่ช่วงประชุม วางแผนการประเมินรอบปี มีหมอแผนกจิตแพทย์เข้าร่วมประชุมอย่างจริงจัง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลได้กล่าวรายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับการประเมินให้กับหมอและพยาบาลในแต่ละทีมว่า การประเมินศักยภาพของทีมแพทย์ในปีนี้ค่อนข้างแตกต่างจากเดิมเล็กน้อย เรื่องการประเมินและเกณฑ์ให้คะแนนก็เอาตามเดิมเหมือนทุกปี แต่ปีนี้เรามีทีมแพทย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งทีม นั่นก็คือทีมของคุณหมอศิวา และเคสที่คุณหมอศิวาได้รับการประเมินก็คือเคสคนไข้โรค DID ครับ หลังจากผู้อำนวยการกล่าวจบ อินทัศน์ที่นั่งอยู่ในที่ประชุมได้ยินเช่นนั้นแล้ว มีหรือเขาจะยอมยกคนไข้ในความดูแลไปให้คนอื่น เคสนี้ผมรับไปแล้ว รับเคสซ้อนกันแบบนี้ได้หรอครับ เสียงเอ็ดอึงเริ่มดังขึ้น เมื่อถูกหมออินทัศน์คัดค้าน ได้สิ ผู้อำนวยการเซ็นอนุมัติให้ผมเองเลยนะ หมอศิวาหันหน้าไปพูดกับอินทัศน์ หมออินหันกลับไปจ้องผู้อำนวยการที่ยืนกล่าวอยู่ด้านหน้าเวที สายตาที่แฝงไปด้วยความสงสัยต้องการคำตอบที่ชัดเจน แต่เขากลับถูกละเลยด้วยการถอนใจใส่หน้าเพียงครั้งเดียวเท่านั้น อินทัศน์พูดขึ้นว่า คนไข้จะยอมงั้นหรอครับ หมอศิวายกยิ้มก่อนลุกขึ้นพูดกับอินทัศน์ ยอมสิ ผมได้ไปเยี่ยมคนไข้มาเมื่อวาน เอกสารเซ็นยินยอมให้ผมรักษาก็มีนะ หมออินจะดูไหมล่ะครับ ผมเตรียมมาไว้แล้ว เพราะคิดว่าคุณคงจะไม่ยอมยกคนไข้รายนี้ให้ผมง่ายๆ เซ็นยินยอมให้รักษางั้นหรอ เมื่อไหร่กัน อินทัศน์ยืนนิ่ง ไม่นานพยาบาลทีมหมอศิวาได้เดินเข้ามายื่นเอกสารที่ว่านั่นส่งไปให้อินทัศน์ได้ตรวจสอบ อินทัศน์รับเอกสารมา สายตาคมของคุณหมออินวูบไหวไปโดยพลัน ดวงตาค่อยๆสำรวจไปทั่วแผ่นกระดาษอยู่ในมือ เมื่อเปิดกระดาษแผ่นต่อไป เขาก็สะดุดอยู่ที่ลายมือชื่อของครินที่เซ็นยินยอมเป็นคนไข้ของหมอศิวาไปแล้ว เขาอ่านตัวหนังสือบนกระดาษนั่น แพทย์ผู้รับผิดชอบ นายแพทย์ศิวาอัคเดชโภคิน กระดาษในมือถูกกำแน่น เรื่องนี้อินทัศน์กลับไม่รู้เรื่อง อีกทั้งครินยังไม่เคยปรึกษาเขาก่อนด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ วันนี้ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ครินไม่รู้ซะแล้วว่าหมอศิวาคนนี้มันโหดเหี้ยมแค่ไหน จะว่าไปครินโผล่มาแทนคชาแล้วงั้นเหรอ หลังประชุมแม้ว่าหมออินจะเข้าไปคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาล เขากลับได้รับคำตอบที่ไม่แน่ชัด ไม่ได้ทำให้เขานั้นพอจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้ได้ สุดท้ายแล้ว เขาจำเป็นต้องรีบโทรหาครินเพื่อถามให้รู้เรื่อง อินทัชออกเวร เขาตรวจคนไข้คนสุดท้ายเสร็จ แม้คุณพยาบาลประภาจะเดินเข้ามาส่งเอกสารให้อินทัชเซ็น เขากลับรีบเปิดดูผ่านๆ ก่อนจะรีบถอดเสื้อกาวสีขาวออก คืนนี้ผมจะกลับเข้ามาดูแฟ้มอีกที ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอไปทำธุระก่อนนะครับ พูดบอกคุณพยาบาลประภาจบ ร่างสูงก็รีบหยิบกระเป๋าเดินออกจากห้องไปทันที พยาบาลประภาไม่ทันจะเอ่ยถามอะไรคุณหมอสักคำ เธอทำท่าทางอ้ำอึ้ง ปนสีหน้าสงสัย รีบอะไรขนาดนั้น เครื่องมือหมอก็ยังไม่ถอด อินทัชรีบบึงรถ มุ่งหน้าไปบ้านครินทร์ วันนี้ไม่ใช่เวรที่เขาจะต้องไปค้าง หากไปถึงครินทร์คงหาเรื่องไล่เขากลับแน่นอน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่อินทัชกลับรู้สึกได้ว่าการคุยกันคราวนี้คงไม่ราบรื่นด้วยดีนัก ใบหน้าของครินทร์ดูไม่ค่อยสู้ดี ก่อนหน้าเขาได้รับสายจากกีที่โทรหาเขาหลายสาย พอไม่รับก็ถูกรังควานคอยส่งข้อความมาข่มขู่เชิงชู้รักหักเหลี่ยมโหด เสียงกดกริ่งดังเตือนหน้าประตูรั้วบ้าน ครินเดินไปยังหน้าต่างบนห้อง ก่อนจะเปิดม่านส่องดูว่าใครที่มาหาเขาในเวลานี้ เมื่อได้พบหน้า ดวงตาก็วูบไหวลงเล็กน้อย ครินชั่งใจสักพัก เสียงกดกริ่งดังรบเร้าให้เจ้าของบ้านต้องรีบเดินลงจากห้องไปเปิดประตู เพื่อต้อนรับแขกให้เร็วๆหน่อย อินทัชถอนใจเสียงแผ่ว พร้อมกับเตรียมคำพูดมากมายในหัว วนไปเวียนมา ความจริงแล้ว เขาก็ไม่ได้จะกดกริ่งกดดันคนในบ้านหรอก แต่เพราะสมองเขามัวแต่จดจ่อกับเรื่องที่เขาอยากจะพูดกับคนไข้ตัวเอง ทำให้ลืมตัวว่ากำลังกดกริ่งแช่อยู่นาน วันนี้ไม่ใช่เวรหมอมานี่ครับ ครินเดินลงมาเผชิญหน้าอินทัช เขาส่งเสียงเอ่ยถามคุณหมอหนุ่มที่ยืนอยู่หลังประตูรั้วกั้น อินทัชนึกในใจว่าทำไมอีกฝ่ายดูไม่อยากต้อนรับตนแบบตรงๆขนาดนี้ เขาไม่ทันได้ตอบคำถามของคริน ครินจ้องหน้าอีกฝ่ายที่เงียบไม่พูดอะไรกับเขาสักคำ อ๋อ คือหมอขอคุยด้วยสักครู่สิ เอามือสองข้างเกาะขอบประตูรั้วกั้นอย่างน่าเวทนา เพื่อขอร้องให้คนไข้ใจอ่อนยอมเปิดประตูให้ หมออินโทรมาหาผม น่าจะเร็วกว่าการขับรถมาเกือบชั่วโมง เพื่อถอมาหาผมถึงที่นี่นะครับ อีกครั้งที่ครินพูดตรงเสียจนอีกฝ่ายไม่รู้จะหาคำไหนมาอ้างได้อีก มีเรื่องอะไรหรือเปล่า แม้จะมีรั้วเหล็กกั้นระหว่างสองคน ทว่าอินทัศน์ที่สังเกตสีหน้าของคนไข้ตั้งแต่แรก ก็รู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ความกังวลบนใบหน้าของอีกฝ่าย ด้วยความเป็นห่วง อินทัศน์จึงเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนกว่าเดิม เปล่าครับ แค่ไม่ได้ออกมาข้างนอกหลายวัน พอมาเป็นตัวเองเลยมีเรื่องต้องจัดการนิดหน่อย อินทัศน์พยักหน้า แสดงอาการโล่งใจเล็กน้อย เราจะยืนคุยกันอยู่แบบนี้นะเหรอ เปิดประตูก่อนสิ อินทัศน์เอ่ยขึ้น เมื่อเขาแค่อยากเข้าไปคุยกับอีกฝ่าย เรื่องหมอศิวาสักที ไม่นาน เสียงรถหรูก็เคลื่อนเข้ามาจอดอยู่บริเวณหน้าบ้านของคริน ทันสินีเป็นคนขับรถมาหาหลานชายทันทีที่กีโทรหาเธอ เขาบอกกับเธอว่าครินไม่ยอมรับสาย เกรงว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น แน่นอนว่ากีแค่อยากเรียกร้องความสนใจจากครินก็เท่านั้น ทันสินีลงจากรถ เธอมีท่าทีร้อนใจไม่น้อย แต่พอได้เจอหน้าครินที่ดูเหมือนไม่ได้มีปัญหาอะไร ดูสบายดี เธอก็โล่งใจ เพียงแต่เธอสงสัยว่าผู้ชายที่กำลังยืนเกาะรั้วประตูหน้าบ้านของหลานชายตัวเอง อยู่ที่นี่เป็นใครกัน ผมหมออินทัศน์ครับ อินทัศน์รับรู้ได้ถึงความสงสัยของหญิงสาวที่ทำท่าทีแปลกใจ จึงชิงเอ่ยแนะนำตัวก่อนที่จะโดนสอบสวน อ๋อ ทันสินีค่ะ เป็นอาของคริน เธอฉีกยิ้มก่อนจะแนะนำตัวเองกลับ ครินมองอาของเขาด้วยความดีใจ อาทันมาได้ยังไงครับ ทำไมไม่เปิดประตูเชิญแขกเข้าบ้านก่อนล่ะคริน ดูท่าคุณหมอจะยืนนานแล้วนะ เมื่อครินถูกคุณอาสั่ง เขาก็ไม่ได้อยากจะทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ไม่ดี จึงยอมเปิดประตูให้แขกของเขาทั้งสองได้เข้าไปนั่งคุยกันในบ้านต่อ หลังจากที่ครินอนุญาตให้คุณหมอเข้าบ้านได้ ครินก็ได้ช่วยอาหญิงของเขาทำอาหาร อย่างการปอกผลไม้ที่ทันสินีเธอซื้อมาเยี่ยมหลานชาย ทันสินีได้ขอคุยกับอินทัศน์เกี่ยวกับเรื่องการรักษาของคริน ขณะที่ครินได้ขอตัวขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าบนห้อง ได้โอกาสที่หมออินทัศน์จะได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของครินเสียที แน่ว่าอินทัศน์อยากรู้เรื่องของกีน้องชายบุญธรรมของคริน เพราะเขาไม่รู้ว่าทั้งคู่เคยมีปัญหากันมายังไง เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาคงมีส่วนทำให้ครินได้เป็นแบบนี้ รถยนต์ของสารวัตรหมอกกำลังจอดนิ่งอยู่หน้าโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง บนรถได้มีคุณหมอเสือนั่งมากับหมอกด้วย ที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้ เพราะมีเรื่องต้องตรวจสอบสักหน่อย ทว่าพวกเขาทั้งคู่นั่งสอดแนมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลแห่งนี้ได้มาสักพักใหญ่แล้ว ตอนนี้หมอเสือกำลังจะหมดความอดทน ทำไมเราไม่เข้าไปสักทีล่ะครับคุณสารวัตร หมอเสือเอ่ยถามอีกครั้ง เมื่อเขานั้นดูจะใจร้อนกว่าคุณสารวัตรหนุ่มมาก สารวัตรหมอกตอบคุณหมอว่า อย่าลืมสิ ว่าเรามาตามดูว่ามีรถต้องสงสัยขับมาเยี่ยมผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า เสือถอนใจเขาไม่อยากทำงานร่วมกับสารวัตรนี่เลยสักนิด แต่ทำยังไงได้ หากไม่มีเขาคอยช่วย เรื่องของหมอศิวาก็คงสืบได้ยากแน่ หมอกยกนาฬิกาขึ้นมาดูเวลาก่อนจะพูดขึ้น ได้เวลาแล้ว เรามาจับตาดูกันเถอะ ว่ารถคันนั้นจะขับออกมาไหม ทั้งคู่ได้จดจ้องไปที่หน้าทางออกของโรงพยาบาล เพื่อสังเกตรถคันดังกล่าวที่กำลังสงสัย และไม่นานก็มีรถเก๋งสีขาวขับออกมาจากโรงพยาบาลจริงๆ นั่นไง ใช่แน่นะคุณหมอ หมอกเอ่ยถามหมอเสือเพื่อความแน่ใจ ใช่ครับ นั่นรถหมอศิวาแน่นอนผมมั่นใจ เมื่อรถคันดังกล่าวได้รับการยืนยันจากหมอเสือ หมอกก็มั่นใจแล้วว่าผู้หญิงที่กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ เป็นแฟนสาวของหมอศิวาที่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้า อย่างน้อยพวกเขาทั้งสองก็มาถูกทางแล้ว